สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้เมนู มีเมนูมาแนะนำนะครับ ต้มบักมี่นะครับ นี่จะเป็นบักมี่ นี่นี่นี่ครับ เมนูอะไร เดี๋ยวไปถาม เจ๊ไพบูลย์กันครับ ก็ก็จะมีพริกป่นนะครับพริกป่นข้าวคั่ว รสดีอ่า ชูรสประมาณนี้ครับ ตามไปดูกันเลยครับ พี่หั่นอะไรอยู่อ่ะ ครับ
ผักชีฝรั่ง
ครับ ครับ ตอนนี้เจ๊ไพบูลย์กำลังหั่นผักชีฝรั่งนะครับ
ใส่ซุปขนุน
ซุปขนุนนะครับ อันที่อยู่อยู่ในในครกใช่ไหมพี่
ใช่
ซุปขนุนนะ มีอะไรบ้างพี่ ข้าวคั่วพริกป่น
พริก
ชูรสไหม
ขั่วชูรสน้ำ
อืม
ปลาร้า
มีน้ำปลาร้าด้วยนะครับ ของแซ่บอย่าลืมใส่ด้วยนะครับ ของแซ่บหลาย ครับครัวบ้านๆนะครับ ครัวบ้านๆหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อันไหนลูกเขาของลูก
นี่ครับครัวก็จะมีโต๊ะแค่นี้นะครับ โต๊ะจะเล็กหน่อย เล็กมากครับ ครับที่ผมบอกไปนะครับ ก็จะมีบักมี่ ซุปซุปบักมี่นะครับ ผักชีไปอ่า ผักชีใบเลื่อยมั้ง
ไปปิดน้ำก่อน
ผักชีฝรั่ง
ปิดน้ำก่อนไป
ครับเดี๋ยวไปปิดน้ำกันนะครับ นี่ครับ น้ำปลาร้าใส่ยัง
ยัง
อ๋อ ยังยังไม่ใส่น้ำปลาร้านะครับ ตำให้ ละเอียดนะครับ ซุป ซุปก็คือกิน กินปุ๊บต้องนุ่มในปากเลยนะครับ
พอยัง พอยัง
พอแล้ว
แค่นี้พอเนาะ
อืม เพิ่มเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งก็ได้ ทำซุปใช่ไหมล่ะ อืม น่าจะพอมั้ย ทำกินง่ายๆนะครับเอาบักเอาบักมี่ไปไปต้มในน้ำไปต้มในน้ำร้อนนะครับให้สุก แล้วแล้วก็ปอกเปลือกครับคือตอนแรกต้มทั้งลูกเลยนะครับ ต้มทั้งลูกต้มให้สุกแล้วก็ นำขึ้นมา ปอกเปลือกออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะครับ
นั่นแบบนั้น
นี่ครับมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ บักมี่ก็จะเป็น บักมี่อ่อนนะครับไม่ใช่บักมี่แก่นะครับ ลูกลูกเล็กๆนะครับไม่ต้องลูกใหญ่มาก
น้ำปลาร้าใส่ก่อน
ปลาร้านะครับปลาร้าวันนี้เป็นปลาร้าไหมนะครับ
ปลา
น้ำปลาตามด้วยน้ำปลานะครับ ชูรสใส่อย่างพี่
พริกชูรสใส่อีกนิดนึง
อ๋ออ่ะใส่เพิ่มชูรสอีกหน่อยนะครับ
พริก
อ่าพริกป่นนะครับ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วเพิ่มเมื่อกี้เมื่อกี้ใส่ไปแล้วเพิ่มอีกหน่อยนะครับเพื่อความเข้มข้นของ ซุปขนุนนะครับ
เอารองเท้าออกเถอะ
อืม อ่า นี่ เตรียมรอชิมแล้วนะครับ เอามาดู
เอาลองชิมดูดิ อร่อยไหม
นะครับพี่ชิมเลยครับ ให้แม่ให้แม่ขอชิมนะครับ
อ่ะหยิบ
ให้แม่ขอชิมนะครับรสชาติจะออกมายังไง อื
อืมอร่อยมากเลย
ม อ่า เห็นแล้วคิดถึงแจ่วปลา ทำง่ายๆกินเองที่บ้านได้เลยนะครับเพื่อนๆ กินแทนน้ำพริกได้เลยนะพี่นะ ใช้ใช้ผัก
กินได้สิ
ใช้ผักต้มนะครับเพื่อนๆใช้ผักต้ม หรือว่าผักสดก็ได้นะครับ จิ้ม จิ้มกับซุปหน่อเอ่อไม่ใช่ซุปหน่อไม้นะครับซุปขนม
เสร็จแล้ว
พร้อมรับประทานสวัสดีครับไปก่อนครับเพื่อน
นี่ก็ผักดอง
นี่ผักดองครับผักดอง
ทำเมื่อกี้นี้
ทำเองครับ เดี๋ยว วันหน้าผมจะมารีวิววิธีการทำนะครับวันนี้อย่าลืมกด
อร่อยมากเลย
แชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับบ๊ายบาย